ว้าวพบกันอีกแล้วนะคะกับแอมแอมบ้าบีวันนี้เราจะมาใส่หมวกกันน็อกกัน วันนี้จะไปไหนดีแว้นค่ะเด็กแว้นไม่ใช่นั่นเองวันนี้เราก็จะมาอบไอ้น้ำที่บ้านกันนะคะแบบเบาๆชิลๆนั่นเองนะคะเราก็อบเพราะว่าอะไรอบเพราะว่าทำให้ผมเนี่ยนุ่มแล้วก็ทำให้ผมไม่แตกปลายไม่ชี้ฟูก็คืออาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ได้นะคะถ้าเกิดเราแบบไม่ต้องไปออกที่ร้านไม่ต้องออกทำที่ร้านทำที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบจะนั่งแบบว่านั่งฟังเพลงดูทีวีทำไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่เบื่อนั่นเองนะคะ ก็จะมาบอกว่าอบไอ้น้ำเนี่ยมันดีมากอบกับหน้าเลยก็ได้นะ ดังเพลงที่ว่า Music แทแดดำแทแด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 ดำอบอบ <laughs> บ้าไปแล้วเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงเกี่ยวกับอบไอ้น้ำจะบอกให้เชื่อปะเพราะว่าแบบว่าเวลาเราไปเข้าค่ายอย่างเงี้ยเวลาจะอบไอ้น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ผมนุ่มลื่นครูที่ค่ายเขาก็จะร้องเพลงแบบนี้คือไม่ไม่ใช่เป็นเพลงเกี่ยวกับกบเลยนะ เชื่อเปล่าล้อเล่นนั่นเองนะคะก็คือเป็นเพลงเกี่ยวกับกบนั่นเองแต่ว่าเอามาร้องเพลงแบบว่าอบอบนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่คิดถึง Socialcam ที่ไม่ได้อัดมานานแสนนานนะคะ ก็มีคนเรียกร้องไม่ใช่ร้องเองเรียกร้องเองนะคะอืมเราก็การอบไอ้น้ำที่บ้านง่ายๆคือเรามันจะมีให้หมดเตรียมพร้อมแล้วก็ใส่แค่น้ำน้ำเปล่าน้ำดื่มที่เราทานดื่มทุกวันนะคะแล้วก็ใส่ลงไปตรงข้างหลังเนี้ยแล้วก็มันจะมีตั้งเวลาได้สิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ตั้งเข้าไปคือไม่ใช่ตั้งให้ผมไหม้นะคะตั้งให้ผมนุ่มนวลนั่นเองค่ะ นะคะเราก็อบกันง่ายๆที่บ้านชิลๆสบายๆนะคะถึงแบบว่าพออาทิตย์นึงแบบว่าเมื่อยจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ยผมโดนแดดโดนนู่นโดนนี่โดนนั่น ก็มาอบกันได้นะคะ คิดถึงคิดถึง Socialcam สำหรับวันนี้แอมแอมต้องลาไปก่อนกับอบอบไอ้นั้นค่ะบ๊ายบาย